สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้เราก็จะมาบอกสูตรวิธีการดูแลโป๊ยเซียนของเรานะคะ ให้มีดอกให้ดอกดกๆนะคะ วิธีการทำก็ไม่ยาก อันนี้เห็นไหมคะ ใบของเขาก็เขียว พอใบเขียวต้นของเขาอวบก็จะทำให้ของเขามีดอกเร็วนะคะ อันนี้ก็คือยอดที่เริ่มออกนะคะ จากที่ต้นโทรมมานานนะคะ อย่างต้นนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็เริ่มออกดอกให้เราเห็นวิธีการบำรุงรักษาของเรานะคะ วันนี้เรามีวิธีการบำรุงรักษามาบอก นี่นะคะ ใช้อุปกรณ์อยู่3อย่างนะคะ คือ น้ำเต้าหู้ที่ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ สั่งทางร้านนะคะ ขอน้ำเต้าหู้ที่ไม่มีน้ำตาล อย่างที่สองก็คือ น้ำดื่ม เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ1ขวด น้ำเปล่า 1.25 ลิตร 1 ขวด สูตรนี้สามารถเร่งรากเร่งดอกเร่งใบนะคะ ให้สดใสนะคะ ให้แข็งแรงแล้วก็ให้ดอกดก เพราะว่า ในน้ำเต้าหู้มีโปรตีนแคลเซียม และสารอาหารต่างๆหลายชนิดนะคะ เดี๋ยวเรามาผสมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็ใช้ช้อนนะคะ ในการตวง เราก็ใช้นี่เลยนะคะ1ฝา ใส่ไปในน้ำ สูตรนี้เราไม่จำเป็นต้องหมักนะคะ สามารถฉีดใช้ได้เลย แล้วก็ ถ้าเราไม่ใช้ช้อนเราก็ใช้ฝาตวงนะคะ เครื่องดื่มชูกำลัง1ฝา น้ำเต้าหู้2ฝานะคะ สูตรนี้ทำให้ดอกของเราดกนะคะ แล้วก็ออกมาอย่างแข็งแรง แล้วก็บำรุงต้นไปในตัวด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เขย่า นี่ หลังจากนั้นเราก็ลดนะคะ ลดให้ชุ่มแบบนี้นะคะ นี่ ทำอย่างนี้นะคะ ลดประมาณอาทิตย์ละครั้ง เพียงเท่านี้ค่ะ ต้นไม้โป๊ยเซียนของเรานะคะ ก็จะออกดอกสม่ำเสมอ แล้วก็ต้นก็แตกกิ่งดีนะคะ การใช้ ไม่ว่าจะชีวภาพหรือสารเคมีนะคะ ใช้ในสิ่งที่พอดีนะคะ แล้วก็ตวงในอัตราส่วนที่พอดี แล้วก็จะทำให้งามได้ ต้นไม้อื่นๆเราก็สามารถลดได้เช่นเดียวกันนะคะ อย่างหยกมรกตของเราก็ใช้สูตรนี้ลดได้ค่ะ โพบอนไซ แล้วก็ต้นไม้เล็กๆที่เราเพาะนะคะ ก็ใช้ได้ เราก็รดไปเลยค่ะ ลองทำสูตรนี้กันดูนะคะ สูตรน้ำเต้าหู้เครื่องดื่มชูกำลัง รับรองต้นไม้ของเรางามแน่นอนค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับฟังรับชมค่ะ